ในคลิปนี้นะครับ เป็นเรื่องเกี่ยวกับการตรวจสอบ การปฏิบัติงานขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะครับทางด้านการเงินการคลังการพัสดุซึ่งกองตรวจสอบระบบการเงินและบัญชีท้องถิ่นเขาได้ดำเนินการตรวจสอบประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะครับก็พบว่ามีการปฏิบัติที่ไม่ถูกต้องตามระเบียบกฎหมายพบข้อบกพร่องต่างๆในการปฏิบัติงานนะครับ ซึ่งมีหลายประเด็นด้วยกันในคลิปนี้นะครับเป็นเรื่องเกี่ยวกับ การที่ท้องถิ่น ยกตัวอย่างเช่นเทศบาลหรือองค์การบริหารส่วนตำบลเนี่ย ไม่ได้จัดส่งรายงานการเงินและรายงานผลการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินให้หน่วยงานที่กำหนด นะครับและก็ไม่ได้เปิดเผยให้สาธารณชนทราบ ไม่ได้เผยแพร่ผ่านสื่ออิเล็กทรอนิกส์ตามพระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบสอง นะครับ ในระเบียบกฎหมายและหนังสือสั่งการที่เกี่ยวข้องก็คือ หนึ่ง พระราชบัญญัติวินัยการเงินการคลังของรัฐพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มาตรา เจ็ดสิบสอง ให้หน่วยงานของรัฐเนี่ยนำส่งรายงานการเงินประจำปี พร้อมกับรายงานผลการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินให้กระทรวงการคลังสำนักงบประมาณและกระทรวงเจ้าสังกัด เว้นแต่กรณีหน่วยงานของรัฐที่เป็นหน่วยงานของรัฐสภาศาลยุติธรรมศาลปกครองศาลรัฐธรรมนูญองค์กรอิสระตามรัฐธรรมนูญและองค์กรอัยการ ตรงนี้เนี่ยให้นำส่งให้คณะรัฐมนตรีกระทรวงการคลังและสำนักงบประมาณและเปิดเผยให้สาธารณชนทราบ รวมทั้งเผยแพร่ผ่านทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ด้วยทั้งนี้ภายใน สามสิบ วันนับแต่วันที่ได้รับรายงานผลการตรวจสอบจากสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนะครับ สอง ในหนังสือกรมส่งเสริมการปกครองท้องถิ่นที่มท ศูนย์แปดศูนย์แปดจุดสี่ ทับว สามเจ็ดสาม ลงวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เรื่อง การจัดส่งรายงานการเงินประจำปีพร้อมกับรายงานผลการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดิน ขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกำหนดให้ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนำส่งข้อมูลรายงานการเงินประจำปีพร้อมกับรายงานผลการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินในส่วนของกระทรวงการคลัง ให้สำนักงานคลังจังหวัด เพื่อให้สำนักงานคลังจังหวัดรวบรวมรายงานการเงินประจำปีพร้อมกับรายงานผลการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินส่งให้กรมบัญชีกลางต่อไปนะครับ นี่เป็น ในเรื่องของข้อบกพร่องในเรื่องของการไม่จัดส่งรายงานการเงินและรายงานผลการตรวจสอบของสำนักงานการตรวจเงินแผ่นดินนั่นเองนะครับ